สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม บาบูสินค้าเกษตรผมมานำเสนอกล้วยไม้ที่หายากที่สุดระดับตำนานอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผม เป็นกล้วยไม้ตัวนี้เลยครับผม กล้วยไม้เอื้องไม้เท้าฤาษีนะครับผม เอื้องไม้เท้าฤาษี กำลังแทงช่อดอกเลยครับผม กำลังแทงช่อดอกสวยนะครับผม กำลังแทงช่อดอกสวย ซื้อไปปุ๊บนะครับผมปลูกเสร็จได้เห็นดอกแน่นอน ทุกกอทุกลำต้นนะครับผมกำลังแทงตุ่มดอกสวยมาแบบนี้เลย นะครับ กำลังแทงตุ่มดอกสวยมาแบบนี้เลย <coughs> และมียอดใหม่กำลังแตกขึ้นครับผมแบบนี้เป็นกอเนาะเป็นต้นใหญ่สวยนะครับผมถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์มากครับได้มาน้อยนะครับผมนานๆทีจะได้มานะครับผมนานๆทีจะได้มากล้วยไม้ไม้เท้าฤาษีสวยๆแบบนี้นะ แทงช่อดอกทุกต้นทุกกอเลยครับ แทงช่อดอกทุกต้นทุกกอเลยเนาะ สวยครับ <coughs> ด้วยอัตลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับผมไม้เท้าฤาษีจะคล้ายๆเป็นไม้เท้าครับผมเป็นปล้องลำ เป็นปล้องลำเห็นไหมฮะ แต่ละต้นแต่ละดอกจะสวยเห็นปล้องลำ <coughs> ดอกออกมา ดอกจะออกมาเป็นสีม่วงครับผม เป็นสีม่วงเข้มแซมขาวนะ เป็นสีม่วงเข้มแซมขาว อย่างเงี้ยครับผมแบบนี้เลย เป็นสีม่วงเข้มแซมขาวนะครับผมกำลังแทงตุ่มดอกสวยเลย ไม้มาฤดูนี้คุ้มค่าครับ คุ้มค่าด้วยหนึ่งเลยเขาเบาฮะ เขาเบาเป็นไม้ที่กำลังออกดอกกำลังจะแทงช่อดอกเบา ซื้อไปก็จะคุ้มค่าครับผมสำหรับผู้ที่ได้ไปนะ และเป็นกล้วยไม้ป่าชนิดที่แบบว่าหายากมากไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะได้มานะครับผม คือมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้หาซื้อไม่ได้นะ ด้วยอัตลักษณ์พิเศษของเขาเลยแบบนี้ สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสำหรับใครท่านใดที่สนใจกล้วยไม้ไม้เท้าฤาษีตัวนี้สินค้า มีตลอดนะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่1กิโลกรัม 1,500 บาท 1กิโลกรัม 1,500 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ท่านใดที่สนใจโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับท่านใดที่กำลังตามหากล้วยไม้ป่าที่หายากที่สุดระดับตำนานตัวหนึ่งเลยนะครับผม คือเอื้องไม้เท้าฤาษี คือเอื้องไม้เท้าฤาษีนะครับผม ไม้เท้าฤาษีตัวนี้กำลังแทงช่อดอกทุกกอทุกต้นนะครับผมกำลังแทงช่อดอกสวย ต้นสมบูรณ์ครับผม ไม้ฤดูนี้จะเป็นแล้งนะครับเป็นฤดูแล้งกำลังแทงช่อดอกผมจะชั่งให้ดู1กิโลได้ประมาณไหนนะผมจะชั่งให้ดูว่า1กิโลได้เยอะแค่ไหนนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมหายากครับผมผมก็หาได้มาแค่นิดเดียวครับผมรอบนี้นะแต่มันมีสินค้าตลอดครับผมเนี่ย1กิโลก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 7ต้นครับผมประมาณนี้1กิโล1กิโลนะครับผม1กิโลผมจัดจำหน่ายอยู่ที่1กิโลผมจัดจำหน่ายอยู่ที่นะครับผม 1,500 บาทนะครับผมจัดส่งฟรี จัดส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม กล้วยไม้ไม้เท้าฤาษีเป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศชอบร่มรำไรนะครับผมชอบร่มรำไรนะ จะสังเกตได้เลยลักษณะพิเศษของเขาเป็นปล้องยาวสวย เป็นปล้องยาวสวยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจ นะครับผมรีบโทรมาหาผมได้เลยตอนนี้นะลำอวบอ้วนใหญ่ๆแบบนี้เลยต้นสมบูรณ์หมดเลยครับ ต้นสมบูรณ์มาก ถือว่าคนเก็บพรานป่าเก็บมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผม ท่านใดที่สนใจโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 หรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0959418988 จัดจำหน่ายอยู่ที่1กิโลกรัม 1,500 บาท1กิโลกรัม 1,500 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะ หรือทักผมไปได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมที่บาบูสินค้าเกษตรนะครับผม หรือท่านใดสนใจทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนี้เลยที่ช่อง Post A Channel ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเราจะนำกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆที่หายากนะครับผมมาให้ท่านดูท่านชมนะครับผมและท่านปลูกนะ ลักษณะกล้วยไม้ป่าฤดูนี้เนื่องจากเขาจะออกดอกเขาจะสู้ผอมเป็นปกติครับผมเขาจะทิ้งใบทั้งหมดนะครับผมและเตรียมออกดอกออกมาเป็นก้า ออกมาแบบนี้เลยนะครับผมตาดอกเขาจะเห็นได้ชัดเลยจะออกดอกทั้งหมดและแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับผม แบบนี้เลยสภาพของกล้วยไม้ป่านะผมสำหรับท่านใดที่เลี้ยงเอาไปเลี้ยงเนาะเป็นค่อนข้างที่จะเขาค่อนข้างที่จะทนครับผม เนี่ยครับผมหน่อใหม่เขาก็จะเตรียมแตกขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับผม ก็จะมีหน่อใหม่ๆเติมแตกขึ้นมาแบบนี้นะ สภาพไม้จะ1กิโลจะได้ค่อนข้างเยอะครับผมเพราะเขาแห้งสวยนะเขาแห้งสวย นะครับผมสำหรับใครที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0959418988 หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 หรือทักไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมเรามีกล้วยไม้ป่าหายากทุกชนิดนะครับผมให้ทุกท่านนะครับผมรับไปปลูกได้นะครับผม รับไปปลูกไปเลี้ยงได้เลย หรือเป็นของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่นะครับผมในปีใหม่นี้เนาะกำลังแทงช่อดอกสวยเลยครับก้านใหญ่สวยเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมสำหรับกล้วยไม้ไม้เท้าฤาษีนะครับผมใครที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 นะครับผม1กิโลกรัม 1,500 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับสวัสดีครับ